สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้มาเข้าพื้นที่ช่วงมวกเหล็กกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงจาก อุโมงค์หินลับมานะครับ แล้วก็จะตรงมาที่ อุโมงค์มวกเหล็กนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงอยู่แถวแถวสถานีหินลับนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาดูความคืบหน้าของเดือนพฤศจิกายนนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือเราเดินทางมาจากแถว หมู่บ้านซับประดูนะครับทุกท่าน แล้วก็จะตรงมาที่ สถานีรถไฟหินลับนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปถึงสถานีรถไฟหินลับนะครับ มันจะถึงตัวแนวเขตของรถไฟทางคู่แล้วก็รถไฟความเร็วสูงก่อนนะครับ ก่อนที่จะถึงสถานีหินลับอีกประมาณสัก ไม่เกิน เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย เมตรโดยประมาณนะครับทุกท่าน เนี่ยครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเดินทางไปที่ ตัวเส้นทางรถไฟความเร็วสูงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสภาพพื้นที่ข้างทางนะครับ ที่จะเดินทางไป สถานีรถไฟหินลับ แล้วก็แนวเขตรถไฟความเร็วสูงนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ก็คือ พื้นที่ข้างๆ ตอนนี้ก็คือเกษตรกรก็เก็บเกี่ยวข้าวโพดอะไรพวกนี้หมดแล้วนะครับ ส่วนมากแถวนี้ก็จะเป็นพืชไร่มากกว่านะครับทุกท่าน สภาพก็จะมีภูเขาอยู่ด้านข้างแบบนี้ทั้งสองข้างนะครับ ทุกท่านเห็นไหมครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับข้าวโพดก็ เหี่ยวหมดเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็น่าจะพร้อมเก็บเกี่ยวแล้วก็บางส่วนก็น่าจะเก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หรือเปล่านะครับวันนี้ เนี่ยครับ แนวเขตก็คือ ก็จะเริ่มต้นนะครับ ตรงจุด ที่ผมไปถ่ายก็คือจะเริ่มต้นจากปากปล่องตัวอุโมงค์รถไฟความเร็วสูงนะครับ ที่จะอยู่ตรงนี้นะครับทุกท่านแล้วก็จะยาวมาทางเส้นทางที่จะไปมวกเหล็กนะครับ ก็เป็น แนวที่จะเดินทางไปที่ตัวอุโมงค์หินลับนะครับ อุโมงค์หินลับก็คือจะมีระยะทางประมาณ ร้อยกว่าเมตรโดยประมาณนะครับ ก็จะเดินทางไปประมาณนี้นะครับทุกท่านเนี่ยครับ ตำแหน่งตรงนี้นะครับเป็นเส้นทางยกระดับนะครับ ก็คือมันจะอยู่ใน พิกัดนะครับ ดี เค หนึ่งสามห้า นะครับบวกสามแปดสี่ ถึง ดี เค หนึ่งสามห้า บวก แปดร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งจะมีระยะทางรวมด้วยกันประมาณ สี่ร้อยหกสิบสาม เมตรโดยประมาณนะครับเนี่ยครับ เส้นทางก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ครับทุกท่านก็จะเป็นยกระดับสลับกับระดับดินไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าพื้นที่เขาก็ประมาณนี้ครับมีสูงๆต่ำๆปนๆกันไปนะครับทุกท่านมันก็เลยทำให้เส้นทางมีลักษณะ เป็นแบบว่าทั้งยกระดับสลับกับระดับดินนะครับทุกท่านเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็น เส้นทางที่เป็นยกระดับนะครับ ก็ระยะทางก็ตามที่ผมพูดนะครับ ก็จะมีระยะทางทั้งหมด สี่ร้อยหกสิบสาม เมตรโดยประมาณนะครับ ซึ่งความคืบหน้าตอนนี้ก็คือเห็นไหมครับทุกท่าน หล่อเสาเสร็จหมดแล้วนะครับ เหลือแค่ ตรงบริเวณที่จะใส่สแปนข้างบนนะครับ ตอนตรงจุดนั้นนะครับ ยังไม่ได้ทำการหล่อเพิ่มนะครับ จะสังเกตเหลือว่า เห็นโครงเหล็กอยู่ข้างบนอยู่นะครับทุกท่านนะครับ เดี๋ยวถ้าเขาจะเอาสแปนมาวางผมคงคิดว่าเขาน่าจะมาหล่อเพิ่มนะครับสำหรับตัวที่เขาใส่ล็อกของสแปนช่วงที่เขาวางสแปนระหว่างเสาอะนะครับทุกท่าน
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงใต้
เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับก็จะขึ้นเป็นทางระดับดินแล้วครับ จะสังเกตเห็นว่าถ้าเห็นเสาตอม่อทรงแบบนี้นะครับ นั่นก็คือเส้นทางมันก็จะเปลี่ยนจาก เส้นทางยกระดับนะครับ เป็นทางระดับดินนะครับทุกท่านเนี่ยครับเสาตอม่อที่เป็นสัญลักษณ์รูป ไม้กางเขนเนี่ยครับทุกท่านเนี่ยครับเห็นไหมครับ ตอนนี้ผมก็จะปีนขึ้นไปบนบริเวณเนินตรงนี้แล้วครับ อ่าสำหรับทุกท่านนะครับที่อาจจะยังไม่รู้คำว่า ดี เค ได้แปลว่าอะไรนะครับ เท่าที่ผมสอบถามผู้รับเหมามานะครับเขาก็บอกว่ามันเป็นกิโลเมตรที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวบวกข้างหลังก็จะเป็นหน่วยเป็นเมตรนะครับ หมายถึงว่าสมมุติว่า ดี เค นะครับหนึ่งสามห้าบวกแปดสี่เจ็ดก็หมายความว่ากิโลเมตรที่หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ แล้วก็ บวกเพิ่มเข้ามาอีกแปดร้อยสี่สิบเจ็ดประมาณนี้ครับมันนั่นมันก็คือพิกัดที่ตรงตำแหน่งที่เรากำลังอ่านนะครับอยู่นะครับ ส่วนตรงที่ผมกำลังขี่ให้ทุกท่านดูยาวๆตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น เส้นทางระดับดินนะครับ ทุกท่านนะครับ ก็จะอยู่ในพิกัดนะครับ ดี เค หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ บวก แปดร้อยสี่สิบแปด นะครับทุกท่านแล้วก็ถึง ดี เค หนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับ บวกเจ็ดร้อยยี่สิบนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีระยะทางยาวไปทั้งหมด นะครับแปดร้อยเจ็ดสิบสอง เมตรด้วยกันนะครับ เกือบถึงหนึ่งกิโลเหมือนกันนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ก็คืออยู่ในขั้นตอนของการ ทำการเซาะเขาอีกด้านหนึ่งนะครับ เพื่อให้ได้เป็นเส้นทางนะครับเนี่ยครับ ตอนนี้ผู้รับเหมาก็ดำเนินการ ได้เกือบจะได้ระดับทางเท่ากันแล้วครับเนี่ยครับ แต่ว่าก็คือตอนรอบที่มารอบที่แล้วนะครับ ก็คือทางผู้รับเหมานะครับ ก็กำลังใช้รถที่เป็นรถ กระเทาะหินนะครับ ก็ทำการกระเทาะหินออกเรื่อยๆนะครับ ให้มันได้แนวเขตเส้นทางตามแบบนะครับทุกท่านเนี่ยครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้เขาก็เริ่มกระเทาะออกได้เริ่มเป็นรูปทรงรูปร่างแล้วครับ แล้วก็จะมีการสร้างรีเทนเนอร์กัน ดินถลายลงมาด้วยนะครับ แล้วก็จะกันดินอีกฝั่งหนึ่งถลาย ลงไปข้างล่างด้วยครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ทางผู้รับเหมาก็ สร้างรีเทนเนอร์ไว้กันดินทั้งสองฝั่งนะครับ ซึ่งเป็นทั้งดินและหินนั่นแหละครับ ทุกท่านรวมกันนะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ ก็เท่าที่ไปดูหน้างานก็คือใหญ่โตมากเลยครับ บางทีผมก็แอบหวั่นๆนะทุกท่านนะครับ ขี่อย่างนี้นะครับ มองข้างๆก็กลัวว่า ชุดโครงสร้างมันจะพังลงมานะครับ แต่ว่าคือมันไม่พังหรอกครับเขาก็ทำตามมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกของเราเองนะครับ ที่แบบ ขี่ผ่านไปแล้วก็แอบกลัวๆนะครับ เพราะว่ามันใหญ่โตมากทุกท่านนะครับ เห็นอยู่ในกล้องนี่ดูแบบเล็ก ๆ นะครับ แต่ว่า พอผมไปอยู่หน้างานจริง ๆ นี่คือใหญ่มากเลยครับทุกท่านเนี่ยครับ ก็จะมีระยะทางยาวประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบสอง เมตรนะครับ ที่ผมขี่ไปเนี่ยครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกท่าน สำหรับตัวเส้นทางตรงบริเวณช่วงนี้นะครับ เนี่ยครับ ผมก็จะพาทุกท่านขี่ไปตามรถของ คนงานนะครับที่เขาจะเข้าไปในพื้นที่นะครับแต่ว่ามันคงเข้าไปได้ไม่สุดทุกท่านเพราะว่า เส้นทางที่จะลงไปหลังจากนี้ก็คือมันมีรถเขากำลังทำงานอยู่ทุกท่านผมก็จะถ่ายให้ได้ดูได้แค่บางส่วนเท่านั้นเองนะครับทุกท่าน ผมจะตามคนงานนะครับไปจนถึงบริเวณที่จะเป็นเนินลงหลังจากนี้นะครับ ก็คงจะตามไปต่อไม่ได้แล้วครับทุกท่านเพราะว่าหลังจากนี้ก็ เส้นทางก็เริ่มน่ากลัวแล้วครับทุกท่านหลังจากนี้ก็คงจะ หยุดแค่ตรงบริเวณตรงนี้แหละครับอันนี้ก็ปล่อยให้คนงานเขาลงไปนะครับเพราะว่าเข้ามาได้ลึกกว่าขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งแล้วครับทุกท่าน เนี่ยครับก็หลังจากนี้ก็จะถ่ายให้ทุกท่านดูนะครับ คือพอเลยตรงจุดพวกนี้ไปนะครับมันก็จะมีทั้งเป็น ทางยกระดับสลับกับระดับดินเหมือนเดิมครับทุกท่านเพราะว่าพอไปถึงภูเขาตรงบริเวณข้างหน้าที่เรามองเห็นตรงนั้นก็จะเป็นเส้นทางที่เขาจะ เจาะอุโมงค์หินลับนะครับทุกท่านเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับถ้าเขา เคลียร์พื้นที่ได้ดีกว่านี้แล้วพื้นที่สามารถเข้าไปได้ลึกกว่านี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะพยายาม ทะลุทะลวงให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อ เอฟ ซี นะครับเพื่อที่จะได้ดูนะครับแต่ในขณะเบื้องต้นผมก็ต้อง คำนึงถึงความปลอดภัยของผมเหมือนกันนะครับเพราะเข้ามาแบบนี้มันก็มีความเสี่ยงเยอะอยู่เหมือนกันนะครับทุกท่านเนี่ยครับ เพราะว่าไม่ลงไปแล้วครับหลังจากนี้เพราะว่า มันเป็นพื้นที่แคบนะครับมีรถผ่านไปมานะครับเราก็หลบไม่ได้แล้วหลังจากนี้ก็คือก็เลยถ่ายเท่าที่ถ่ายได้นะครับ เมื่อกี้นะครับฝั่งที่เราเดินทางไปก็คือเป็นฝั่งที่ไปอำเภอมวกเหล็กนะครับแต่หลังจากนี้ผมจะตีรถกลับแล้วครับท่านอันนี้ก็คือ ฝั่งที่เดินทางไปก็คืออันนี้จะไปฝั่งสถานีรถไฟหินลับแล้วนะครับทุกท่านก็คือตีรถกลับแล้วครับเนี่ยครับ ก็จะถ่ายให้เห็นบรรยากาศขากลับนะครับทุกท่านก็จะประมาณนี้นะครับ จะสังเกตเห็นคันกั้นดินข้างบนนะครับโอ้โหนะครับ ถ้าทุกท่านมาใกล้ๆเนี่ยผมว่าถ้ามาขี่รถถ่ายดูเหมือนผมเนี่ย ผมรู้สึกว่าทุกท่านน่าจะมีความรู้สึกเหมือนผมนะครับกลัวว่ามันเหมือนจะล้มทับเราลงมานะครับ มันใหญ่มากจริงๆทุกท่านนะครับมันดูในกล้องมันเหมือนจะไม่ใหญ่นะแต่ว่าถ้ามาหน้างานจริงนี่มันดูใหญ่มาก ใหญ่โตมโหฬารมากจริงครับผม ผมขนาดผมกลัวนะครับทุกท่านนะครับผมขี่มาอย่างนี้ผมกลัวเลยนะครับมาถึงจุดนี้ คือมันรู้สึกแบบเสียวๆยังไงไม่รู้นะครับ ผมว่านะครับตรงเนินเขาตรงข้างๆตรงที่ทางที่ผมกำลังจะขี่ตรงนี้นะครับในอนาคตก็คงจะต้อง สร้างคอนกรีตรีเทนเนอร์นะครับไว้กันดินถลายลงมาอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าลักษณะภูเขาเป็นแบบนี้ ผมว่าในอนาคตเสี่ยงต่อดินถล่มแน่นะครับถ้าเกิดว่าไม่สร้างเป็น รีเทนเนอร์ตัวนี้กันไว้ก็คงจะมีปัญหาในอนาคตนะครับทุกท่านผมเข้าใจว่าเขาก็น่าจะสร้าง เพื่อกันไม่ให้ดินมันถลายลงมาแน่นอนละครับในอนาคตนะครับ โอเคนะครับหลังจากนี้เราก็จะ มาสู่แนวเส้นทางปกติแล้วครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ ก็อันนี้ก็คือเป็นทางระดับดินนะครับเริ่มขี่ง่ายแล้วครับหลังจากนี้นะครับ ก็ตามที่ผมว่าแหละครับตรงจุดนี้ก็มันจะจะมีระยะทางรวมประมาณแปดร้อยสี่สิบหกเมตรโดยประมาณนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาทุกท่านขี่ไปเรื่อยๆนะครับหลังจากนี้เราก็จะพาทุกท่านไปดูในฝั่งของ ปากปล่องอุโมงค์นะครับมวกเหล็กนะครับ อุโมงค์มวกเหล็กก็คือเป็นอุโมงค์รถไฟความเร็วสูงครับทุกท่านนะครับซึ่งจะอยู่ข้างหน้าห่าง จากนี้ไปประมาณเกือบๆสองกิโลนะครับซึ่งมองเห็นอยู่ไกลตรงนู้นแหละครับ ความยาวของตัวอุโมงค์มวกเหล็กนะครับทุกท่านนะฮะก็จะมีความยาวทั้งหมด สามพันสี่ร้อยหกสิบห้า เมตรโดยประมาณนะครับก็จะเริ่มต้นจากจุด ดี เค กิโลเมตรที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะครับบวกสามร้อยเมตรนะครับถึง กิโลเมตรที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่นะครับบวก เจ็ดร้อยหกสิบห้า เมตรโดยประมาณนะครับผมก็นั่นแหละครับก็จะมีระยะทางรวมทั้งหมด สามพันสี่ร้อยหกสิบห้า เมตรนะครับผม โอเคนะครับตอนนี้เราก็เดินทางอยู่ในเส้นทางระดับดินอยู่ครับทุกท่าน ก็จะกลับมาเชื่อมต่อกับ ทางยกระดับประมาณสี่ร้อยเมตรเหมือนเดิมนะครับตรงจุดที่ผมขับรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาเมื่อกี้นะครับแต่ว่าอันนี้เราขับลงนะครับเดี๋ยวเราจะพา ทุกท่านนะครับไปดูฝั่งที่มันจะเดินทางเข้า ตัวอุโมงค์มวกเหล็กให้ทุกท่านดูนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ ก็ทางยกระดับตรงนี้นะครับผมเคยบอกแล้วนะครับว่ามันมีระยะทางประมาณสี่ร้อยเมตรโดยประมาณนะครับ ซึ่งก็ความคืบหน้าก็คือตอนนี้หล่อเสาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็คงเหลือแค่ ตรงบริเวณข้างบนนะครับที่เป็นโครงบล็อกสำหรับวางสเปนนะครับที่จะเป็น ช่วงข้อต่อระหว่างสเปนนะครับนั่นแหละครับตรงจุดนั้นเขายัง หล่อไม่เสร็จนะครับทุกท่านนะครับก็จะสังเกตเห็นว่ามันจะเหลือเป็นโครงเหล็กอยู่ข้างบนนะครับเนี่ยครับ คงผมเข้าใจว่านะครับก็ถ้าผู้รับเหมาเริ่มต้นวางสเปน เรียบร้อยนะครับก็คือจุดเนี้ยน่าจะทำการหล่อให้เสร็จนะครับทุกท่านเห็นไหมครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าทุกตัวก็จะเหลือโครงเหล็กด้านบนที่ยังไม่ได้มีการนำซีเมนต์มาทำใส่นะครับ เขาน่าจะมาทำตามหลังแหละครับทุกท่านนะฮะเนี่ยครับ ก็จะมีระยะทางรวมสี่ร้อย หกสิบกว่าเมตรโดยประมาณนะครับเนี่ยครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะพาทุกท่านขี่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีความแฉะนิดนึงนะครับไม่รู้อันนี้มันเป็นโดนฝนตกใส่มาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับตรงนี้ นะครับแต่ว่าดินโดยรอบๆนะครับก็จะแห้งทุกท่านนะครับก็ไม่มีฝนตกแล้วครับหลังจากนี้ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมก็จะเดินทางต่อไปเรื่อยๆนะครับ ตรงบริเวณข้างหน้าก็จะเป็นบริเวณถนนที่แบบจะข้ามไปที่ตัวสถานีหินลับนะครับทุกท่าน โดยข้างล่างก็จะสร้างเป็นทางลอดเส้นทางรถไฟทางไกลแล้วก็รถไฟความเร็วสูงนะครับ เนี่ยครับเส้นทางพวกนี้นะครับถ้าเลี้ยวซ้ายผมก็จะ ไปที่สถานีหินลับนะครับแต่ว่าถ้าผมขี่รถมอเตอร์ไซค์ข้ามถนนตรงนี้ไปก็จะ ไปตามแนวเขตของเส้นทางรถไฟความเร็วสูงนะครับเนี่ยครับ ตอนนี้ก็คือใกล้ครบสี่ร้อยกว่าเมตรตามที่บอกแล้วนะครับที่เป็นทางยกระดับแล้วนะครับ ทีนี้นะครับก็จะเริ่มเป็นเส้นทางระดับดินนะครับตรงเข้าที่ตัว อุโมงค์มวกเหล็กของเรานะครับทุกท่านที่มีระยะทางของความยาวอุโมงค์รวม สามพันสี่ร้อยหกสิบห้า เมตรโดยประมาณนะครับซึ่ง ตรงหลังจากนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นเส้นทางระดับดินก่อนนะครับทุกท่านเห็นไหมครับ เนี่ยครับก็ตามที่ผมบอกนะครับถ้าเห็นเสาตอม่อที่เป็นรูปทรงกางเขนก็คือ เส้นทางมันจะเปลี่ยนเป็นทางระดับดินนะครับ จุดนี้นะครับมันก็จะเป็นทางระดับดินนะครับยาวประมาณหกร้อยยี่สิบเมตรโดยประมาณนะครับ โดยจุดเริ่มต้นของมันนะครับก็จะเริ่มต้นจาก ดี เค นะครับกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่บวกเจ็ดร้อยหกสิบห้านะครับถึง ดี เค หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ บวกสามร้อยแปดสิบห้านะครับซึ่งก็จะมีระยะทางรวมของทางระดับดินตรงนี้รวมหกร้อยยี่สิบเมตรโดยประมาณนะครับทุกท่านเนี่ยครับ ผมก็จะพาทุกท่านขี่เลียบดูประมาณนี้นะครับ ซึ่งความคืบหน้าตอนนี้นะครับก็มีแค่การสร้าง สะพานกั้นดินด้านข้างนะครับฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็มีการทำคันดินขึ้นมาเฉยๆนะครับยังไม่ได้มีการทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ยังไม่ได้ใส่หินคุกขนาดก้อนเล็กๆใส่เหมือนกับ ทางระดับดินจุดอื่นนะครับทุกท่านก็จะมีแค่การทำระดับคันดินไว้เฉยๆนะครับแล้วก็ ทำตามขนาดความกว้างของทางไว้เฉยๆนะครับก็จะมีสภาพตามที่ทุกท่านเห็นตามนี้แหละครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านขี่ตรงไปเรื่อยๆนะครับซึ่งตัวอุโมงค์ มวกเหล็กก็จะอยู่ข้างหน้าหลังจากนี้นะครับแต่เราคงขี่ไปได้ถึงแค่รถแบ็คโฮตรงนี้นะครับทุกท่าน เพราะว่าเราไปกว่านี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าจุดนี้ก็คือเขาทำงานอยู่นะครับผมก็คงจะพาทุกท่านนะครับขี่ไปใกล้ได้แค่ถึงจุดประมาณนี้นะครับทุกท่าน ก็เดี๋ยวจะไปรบกวนการทำงานเขานะครับโอเค อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะครับบริเวณข้างๆของเส้นทางรถไฟความเร็วสูงนะครับซึ่งก็จะเป็นเส้นทางรถไฟทางคู่นะครับอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นรถไฟทางคู่นะครับที่จะเดินทางไปที่ตัว สถานีมวกเหล็กใหม่นะครับซึ่งตอนที่มีการทดลองใช้รถไฟทางคู่เส้นใหม่ของเราก็ที่ทุกท่านเห็นว่ามันก็เกิดปัญหาเรื่องฝุ่น อยู่ในอุโมงค์มวกเหล็กก็เนี่ยแหละครับ ก็คือออกมาจากตรงอุโมงค์ตรงนี้แหละครับ แล้วก็ตอนนั้นก็คือมันเกิดปัญหาเรื่องฝุ่นเขาก็เลย ทำการยกเลิกการใช้ไปก่อนนะครับทุกท่านเนี่ยครับเลยทำให้เส้นทางนี้ นะครับไม่ได้ ใช้ต่อมานานหลายเดือนแล้วครับ ตอนนี้ก็เลยทำให้รถไฟต้องกลับไปวิ่งทางเดิมที่ใช้อยู่มานานอยู่นะครับตอนนี้ก็รอจน เขาปรับปรุงสภาพแวดล้อมนะครับในอุโมงค์ให้เสร็จนะครับถึงจะได้กลับมาใช้ เส้นข้างล่างตรงนี้นะครับซึ่งก็ต้องรอดูนะครับว่าเขาจะมีการเปิดให้ใช้อีกทีตอนไหนนะครับทุกท่าน อันนี้นะครับผมก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับทุกท่านก็จะเลยจะถ่ายนะครับสภาพพื้นที่ของ ตรงบริเวณใกล้ๆวัดหินลับนะครับทุกท่านซึ่งเป็นสภาพพื้นที่ที่เขามีการทำการเกษตรนะครับ ตรงช่วงแถวพวกนี้นะครับส่วนมากก็จะปลูกข้าวโพดกันทุกท่านนะครับเท่าที่เห็นนะครับมีการ ทำข้าวโพดเยอะนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หรือเปล่านะครับตอนนี้ก็เก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วครับจะสังเกตเห็นว่าเหลือแต่ ตัวตอมันแล้วครับแล้วก็ใบมันนะครับที่แห้งแล้วนะครับทุกท่านก็ประมาณนี้นะครับทุกท่านเห็นไหมครับ รู้สึกว่าตอนนี้ก็คือพอมันแห้งแล้วเขาก็ไถกลบมันนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ก็คือเห็นไหมครับไถกลบพื้นที่เรียบร้อยนะครับไม่รู้ว่าจะเตรียมปลูกอะไรต่อไปนะครับก็ต้องรอดูอีกทีนึงนะครับ ผมก็จะพาทุกท่านนะครับถ่ายให้ดูสภาพพื้นที่ประมาณนี้นะครับนี่ก็จะเป็นความเป็นอยู่ของ ชุมชนแถวแถวหินลับนะครับทุกท่านก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะเดินทางกลับแล้วครับหลังจากนี้นะครับนี่ก็จะถ่ายสภาพ พื้นที่นะครับตอนที่กำลังเดินทางกลับให้ดูนะครับช่วง ที่จะเดินทางไปสถานีหินลับเนี่ยครับทุกท่านนะครับมันก็จะต้องมาทางแถวแถว บ้านซับประดูนะครับทุกท่านนะครับ ก็ จะมีสภาพพื้นที่นะครับเป็นเหมือน เนินเขาสูงๆต่ำๆเรื่อยๆนะครับผมว่าถ้าใครเป็นสายขี่รถมอไซค์ทริปนะครับก็คงจะชอบบรรยากาศแบบนี้อยู่นะครับเพราะว่ามัน ถือว่าเป็นบรรยากาศที่สวยงามอยู่นะครับเป็นบรรยากาศรอบภูเขานะครับยิ่งช่วงฤดูหน้าหนาวอะไรอย่างนี้นะครับน่าจะเป็นอะไรที่ ตอบโจทย์นะครับสำหรับสายขับมอเตอร์ไซค์นะครับ กินลมชมวิวนะครับทุกท่านเนี่ยครับ ผมก็พยายามถ่ายมาให้ทุกท่านได้ส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่า คือตอนนี้ผมมันยังไม่มีตัวเกาะโทรศัพท์นะครับจริงๆอ่ะซื้อตัวเกาะโทรศัพท์มาทุกท่านนะครับแต่เกิดปัญหานะครับปรากฏว่าช่วงที่จะงัดกำลังจะถ่ายเนี่ย ขามันหักทุกท่านนะครับตอนนี้ก็เลย ต้องซื้อตัวใหม่มาที่มันเป็นตัวที่มันมีโครงที่แข็งแรงกว่าเดิมนะครับ ก็ได้โครงเหล็กมาอย่างดีเลยครับทุกท่านหลังจากนี้ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องการหักแล้วครับ ทีนี้ก็จะทำงานง่ายถ่ายให้ทุกท่านดูได้ทุกมิติแล้วครับทุกท่าน นะครับก็แอบผิดหวังอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าอันนี้ก็คือใช้มือถ่ายนะครับมือนึงขับรถนะครับแล้วก็อีกมือนึงถือโทรศัพท์นะครับ แล้วก็โอ้โหเป็นทางแบบสวนเลนซะด้วยเนี่ยครับ แล้วสมาธิมันไม่นิ่งนะครับทุกท่านอย่างเงี้ยนะครับเสี่ยงต่อการโดนรถชนอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวทีเนี้ยนะครับพอผมได้ชุดตัวอุปกรณ์จับโทรศัพท์ใหม่ก็น่าจะดีขึ้นกว่าเดิมนะครับทุกท่านนะครับ โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมคลิปของผมมาโดยตลอดนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ สำหรับวันนี้นะครับตัวเอสเองก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับนะครับ ฝากด้วยบรรยากาศสวยๆนะครับของเส้นทางช่วงที่จะเดินทางไปที่ สถานีหินลับครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ